สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาประกาศรับซื้อ เหรียญพระเศียรตรง ของรัชกาลที่สิบ ที่ทางช่องของเรา ยังไม่มี นะครับ ก็คือ เหรียญพระเศียรตรง ปีพศ ปีพศอะไรเราไปดูพร้อมกัน เหรียญพระเศียรตรงดูแบบไหนดูอย่างไร นะครับ ทุกช่อง ก็ทำเหมือนกัน อธิบายเหมือนกัน เหรียญพระเศียรตรง ด้านหน้าพระบรมรูปตรงขึ้น แล้วก็พลิกไปด้านหลัง ด้านหลังก็พระบรมรูปเอ้ยไม่ใช่ขอไปด้านหลังก็พระบรมฉายาลักษณ์ ตรงขึ้น แบบนี้เขาเรียกว่าพระเศียรตรง นะครับดูอีกรอบหนึ่ง ด้านหน้าพระบรมรูป ตรงขึ้น แล้วก็พลิกไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังก็พระบรม ฉายาลักษณ์ ตรงขึ้น เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเหรียญพระเศียรตรง แต่ ทางช่องสมาคมชาแนลประกาศรับซื้อไม่ใช่เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เราทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเป็นคลิปประกาศรับซื้อ เหรียญพระเศียรตรงของรัชกาลที่สิบ ที่ทางช่องเราอยากได้ยังไม่มี ทางช่องเราก็ จะซื้อมาเพื่อ เก็บสะสม ก็คือเหรียญ พระเศียรตรงของรัชกาลที่สิบปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสอง และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ดูคลิปนี้อย่าสับสนอย่าเข้าใจผิด คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามของรัชกาลที่สิบเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ